มุ่งคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาให้สนองต่อการปฏิรูปการศึกษา สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างทั่วถึง โดยการพัฒนาผู้เรียนให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน ร่วมกับการบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ มีศักยภาพการเป็นพลโลก ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ผ่านคุณค่าที่เกิดจากการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานของท่านดอกเตอร์อนุชาเงินแพทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หน่วยงานองค์กรภาครัฐ และภาคประชาชน โดยการมีส่วนร่วมของวิทยากรท้องถิ่น และมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียน ในการจัดการเรียนรู้ โดยแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่มีความสำคัญ และเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชนคือ เขื่อนกระเสียว ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ และมีประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า สมควรให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ และพัฒนาองค์ความรู้ของตนอย่างยิ่ง ณ โอกาสนี้ โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ขอนำทุกท่าน เข้าสู่แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยการนำของนักเรียนมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนอนุบาลด่านช้างค่ะ
ลำห้วยกระเสียวมีต้นน้ำเกิดจากภูเขาในเขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ไหลลงสู่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตท้องที่อำเภอด่านช้าง และไหลลงทางทิศตะวันออกสู่แม่น้ำสุพรรณบุรี บ้านทึง อำเภอสามชุกค่ะ ห้วยกระเสียวมีความลาดเทชันมาก ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่มีฝนตกหนัก ทำให้น้ำป่าไหลหลาก ส่งผลกระทบต่ออำเภอเดิมบางนางบวชและอำเภอสามชุก ก่อให้เกิดอุทกภัย เป็นประจำอยู่เกือบทุกปีค่ะ
และในระยะช่วงที่ฝนไม่ตกเป็นระยะเวลานานทำให้ส่งผลให้เกิดสภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง และเมื่อขาดแคลนน้ำทำให้ป่าบริเวณต้นน้ำถูกทำลาย และเมื่อป่าบริเวณต้นน้ำถูกทำลายทำให้ความรุนแรงของอุทกภัยและการขาดแคลนน้ำยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น
กรมชลประทานจึงได้ดำเนินกา สร้างเขื่อนกระเสียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเวลา สิบหก ปี น้องๆ รู้ไหมคะว่าเขื่อนกระเสียวเป็นเขื่อนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทย รองจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนาตะปิ่ม หมู่ที่ สาม ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในพื้นที่เก็บน้ำและบำรุงรักษาค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของเขื่อนกระเสียวกันค่ะ หนึ่ง ช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่โครงการ และนอกเขตพื้นที่โครงการ ติดต่อกันรวม สามแสนห้าหมื่น ไร่ค่ะ สอง นะคะ ช่วยระบายน้ำและส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสาม ไร่ค่ะ สาม นะคะ บริเวณเขื่อน อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อน และบริเวณท้ายเขื่อน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่ประชาชนได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น ลานกางเต็นท์ แพตกปลา และหาดทรายท้ายเขื่อนค่ะ สี่ นะคะ อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อน เป็นที่เพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และขนาดย่อยในอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และเพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค และการประปาส่วนภูมิภาคด้วยค่ะ ส่วนค่าเข้าชมนะคะ ฟรีค่ะ
และที่นี่นะคะ คือพลับพลาสถานที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญดังนี้ ณ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพ และสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ พระยศในขณะนั้น ทรงเสด็จมาเปิดพิธี อาคารเรียนโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม ทรงพระราชทานธงให้แก่ลูกเสือชาวบ้าน และทรงมาเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากนั้น ท่านทั้งสี่พระองค์ ทรงเสด็จไปยังโครงการ ชลประทานกระเสียว เพื่อประทับเสวยพระกายอาหารกลางวัน และพักผ่อนตามพระราชอัธยาศัยค่ะ
เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอด่านช้างและจังหวัดสุพรรณบุรี โดยสโมสรไลออนด่านช้าง จึงได้ริเริ่มโครงการปรับปรุงพลับพลาที่ประทับ และได้รับความร่วมมือมาจากภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในอำเภอด่านช้าง โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการ แต่ใช้เงินบริจาคจากทุกภาคส่วนเป็นเงิน สองล้านแปดแสนบาท เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ณ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า และในปัจจุบันได้เปิดให้เข้าชมโดยภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ในวาระต่างๆ ได้แก่ ภาพพระราชกรณียกิจ สำเนารูป ใบสุติบัตร และโบราณวัตถุต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสถานที่จริงกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ
และนี่คือไม้ไผ่ที่ใช้สร้างพลับพลาสถานที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นับตั้งแต่สี่พระองค์ได้เสด็จดำเนินมาชมโครงการชลประทานกระเสียวก็เป็นเวลา สี่สิบแปด ปีมาแล้ว แต่ความทรงจำและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของชาวอำเภอด่านช้างยังคงแจ่มชัด และยังคงอยู่ในดวงใจของชาวอำเภอด่านช้างทุกคนเลยล่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ พี่จะพาน้องๆเนี่ยไปชมศาสตร์พระราชากันค่ะ
น้องๆ คะ ที่นี่เรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภายในสถานที่แห่งนี้จะมีการจัดนิทรรศการของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เกี่ยวกับพระราชประวัติตั้งแต่ทรงพระราชสมภพ ทรงศึกษา ทรงครองราชย์
ทรงพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ทรงพระผนวช
และยังมีโครงการพระราชดำริกว่า สี่พันสี่ร้อย โครงการ
และนิทรรศการเกี่ยวกับช่วงเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านค่ะ
น้องๆ คะ พี่จะแนะนำน้าคนนี้ให้รู้จักนะคะน้าคนนี้คือน้าบุญเลิศหอมจันทร์ เจ้าพนักงานการเกษตร โครงการส่งน้ำและบำรุงกระเสียว ที่จะมาเป็นวิทยากรพาพวกเราเที่ยวชมศาลพระราชาในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลย น้องๆ สวัสดีน้าบุญเลิศกันก่อนค่ะ น้าบุญเลิศคะวันนี้จะพาเราไปชมอะไรบ้างเหรอคะ
คือสิ่งที่อยากจะพาพวกเราทุกคนเนี่ยเที่ยวเยี่ยมชมใน อาคารแห่งนี้เป็นอาคารศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งซึ่งทางโครงการเองเนี่ยได้รวบรวมศาสตร์ของในหลวงท่านนะครับ อยู่ณแห่งนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งศาสตร์พระราชาเนี่ยก็คือจะเป็นการรวมศาสตร์ในหลวงตั้งแต่โครงการพระราชดำรินะครับโครงการในเรื่องของ โครงการทฤษฎีใหม่นะครับโครงการฝนหลวงนะครับโครงการพวกนี้นะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านได้ให้กับคนไทยไว้อย่างมากใช่ไหมครับนักเรียนคงได้ยินนะครับเรื่องศาสตร์พระราชาที่ในหลวงท่านให้กับคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขื่อนนะครับเขื่อนในประเทศไทยเนี่ยในหลวงยังทรงดำริให้มีการก่อสร้างเขื่อนนะครับหลายๆเขื่อนที่พระองค์ท่านได้ดำริให้มีการก่อสร้างอย่างเช่นเขื่อนป่าสัก เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนสุดท้ายก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จสวรรคตก็คือเขื่อนนรบดินทรจินดานะครับซึ่งเป็นเขื่อนสุดท้ายที่พระองค์ท่านดำริให้กรมชลประทานเนี่ยสร้างขึ้นนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่า พระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับพระองค์ท่านได้ไปสู่สวงสวรรค์แล้ว
ที่นี่มีของภาพยนตร์ศาสตร์พระราชาด้วยเหรอคะ
แต่ ใช่แล้วเห็นไหมครับว่าด้านนอกเนี่ยคือเป็น แหล่งเรียนรู้ของรัชกาลที่เก้าทั้งหมดนะครับส่วนด้านในเป็นโรงภาพยนตร์ที่ฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาของพระองค์ท่านหรือจะเป็นในการศึกษาดูงานของคนทั่วไปและแม้เด็กนักเรียนหรือว่าชลกรอย่างวันนี้ก็คือหลายโรงเรียนก็จะมาดูงานที่นี่นะครับเพื่อให้ความรู้กับนักเรียนประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ตรงนี้นั่นเอง
แล้วจะเหมือนกับโรงภาพยนตร์ทั่วไปที่เราดูกันไหมคะ
ลักษณะคล้ายๆกันก็คือเอ่อเราก็จะมีการฉายภาพยนตร์และมีการนั่งดูด้วยด้านในก็คือเหมือนโรงภาพยนตร์ทั่วไปเลยนะครับ พร้อมหรือยังนะครับพาทุกท่านไปดูกัน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไป ไป
ตามมาเลยค่ะ
นี่เลย
มาชมภาพยนตร์กันเร็ว
ครับสำหรับเรื่องแหล่งเรียนรู้นะครับ ทางโรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะทางโรงเรียนถือว่า แหล่งเรียนรู้ทั้งในและก็นอกโรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นสื่อ นะครับที่ จะตอบสนองให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้อย่าง เห็นภาพนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ ในโรงเรียนนี้ นะครับ เราก็มีแหล่งเรียนรู้ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของ ศูนย์พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น อำเภอด่านช้าง นะครับสระว่ายน้ำ นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย นะครับ ส่วน แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน นะครับ เราก็จะมีเขื่อนกระเสียวนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นเขื่อนดินที่มีความสำคัญกับชาวอำเภอด่านช้าง นะครับ โดยเฉพาะ ในวันเปิดเขื่อนนั้นนะครับ ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ได้เสด็จมา ทำพิธีเปิดนะครับ เพื่อ ให้เป็นแหล่ง เกษตรกรเกษตรกรรมนะครับของชาวอำเภอด่านช้าง อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับ ให้แก่นักเรียนนะครับ แล้วก็บุคคลโดยทั่วไป นะครับ ก็นับว่าเขื่อนกระเสียว นะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนเรา นะครับ ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ
การศึกษาที่ดีไม่ใช่เพียงการพัฒนาองค์ความรู้แต่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างจิตสำนึก ความตระหนักในคุณค่า และความสำคัญของตนเองและท้องถิ่นแผ่นดินเกิด การดำรงชีวิตในวิถีของคนดี มีคุณธรรม สร้างและบ่มเพาะสิ่งดีงาม เพื่อนำไปสู่การใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างมีความสุขสืบไป